สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แล้วเนาะค่ะ หลังจากวันนี้แม่น้องคำแพงได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกครบจบทุกสำนักให้กับ เอฟ ซี ทางช่องแล้วก็ จะได้มานำเสนอเนาะแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ของ ใครเอ่ย ของตาปากน้ำโพ ของหลวงตาแล้วก็ของเขาฝากมานะคะ สามสำนักด้วยกันเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้ แม่น้องคำแพงแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆสำนักไปด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะคลิปนี้ก็จะเป็นของสามสำนักนั่นนั่นเองเนาะ อยู่หน้าบ้านคือเก่า ว่าจะเดินทางไปทำบุญกับปู่วัดป่านะคะมื้อนี้ไป อ่าเพิ่นขอ ทรายมานะคะ ก็เลยจะเข้าไปทำบุญกับเพิ่นเพิ่นว่าขอทรายจักคิวแหน่ว่าซั่นจะเฮ็ดอ่าเพิ่นจะตั้งกุฏิกุฏิเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปทำบุญกับเพิ่นอยู่ ดอกกล้วยไม้ อันนี้ออกดอก อันนี้ก็กำลังบานอีกแล้ว กำลังบาน มันอันแม่เพ็ญบำรุงยังบ่ได้บ่มันคือเหลือง ใบมันคือเหลืองนี่ค่ะ แต่ว่าออกดอกแล้วเนาะ แต่ว่าอัน นั่น ค่ะแม่เพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะค่ะ ส่วนเลขป้านีพี่ประหัตก็ได้นำเสนอให้ไปแล้วนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยนะคะ ส่วนช่องของพี่พหัสนะคะ บ่แม่นมืออื่นกับมือฮื้อนะคะ ช่องพหัสคนเดิมนะคะ เพิ่นอาจจะได้ลงคลิปให้บ่แม่นมืออื่นกับเป็นมือฮื้อนะคะถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะถ้าทาง YouTube เพิ่นเปิดให้ก็จะได้เพิ่นก็จะได้ลงคลิปให้เด้อจ้าเนาะ ใจเย็นๆเด้อจ้าเนาะส่วนช่องช่องพหัส Channel ก็ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แต่ว่าได้มาสามสี่มื้อแล้วก็จังเหลืออยู่อาทิตย์กว่าเนาะค่ะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณพหัส Channel ด้วยเด้อค่ะ มีหลายๆคนยังบ่ฮู้ว่า เอ้าพหัสหายไปไสน้อว่าซั่น อ่า บางคนเพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะ บางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ซี้นะ ก็แจ้ง มาตลอดอยู่นะคะ รอคอยอีกแค่วันเดียวสองวันเองเด้อจ้าเนาะก็จะได้ แนวทางจากพหัสคนเดิมนะคะ หรือว่าช่องพหัส Channel ยังเหลืออีกอาทิตย์กว่านะคะ แจ้งให้ทราบฝากแชร์ต่อๆกันให้คนอื่นได้ฮู้ได้เห็นนำกันเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ของสามสำนักนำกันเนาะค่ะว่างวดนี้จะได้ตัวใดแน่ มาฝากมาตอนเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่อง ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดคู่ใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางกันได้เด้อค่ะเนาะ เผื่อมี คู่ถือตาต้องใจจังสินะเนาะแลกเปลี่ยนแนวทางกันที่ใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ อ่ะตามนี้ มาแล้วค่ะมาแล้ว สองตัวยุ่ง คำแพงแกงส้มกับไอรินจอมป่วน มาแล้ว พุ่น พากันมาแต่ไหน มาแต่นู่น
เขาจัดสวยมาก
อะไรคำแพง
ตอนตอนเราจะลงตอนเข้าเขา
ว้าวมาเวดเวดแต่บักไก่ๆ
เขาแม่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 ไม่ไปลอยอยู่บ้านของหลวง
เออคำแพงคำแพงไม่ไปลอยอยู่บ้านหนองหลวงเหรอ
เขาก็ต้องจัดอยู่
อ่า วันลอยกระทงมาใกล้แล้วใกล้มาแล้วเอาลองเพลงให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยสิ
ลอยลอยกระทง
เอาเอาเอา
ลอยลอยกระทง
ลองด้วยเต้นด้วยตัว
ลอยลอยกระทงคนเล็กน้องแก้มเป็นชาลงบงลงบงลอยกระทงลงบงลอยกระทงคนเล็กน้องแก้มเป็นชาลงบง เอาฟังเพลง
เบิ่งเอ้ยคำแพงแกงส้มเว้ย เนาะ อ่ะไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันค่ะ
อะไรมาทำ
แม่คือร้องบ่เป็นคำแพงคือร้องเป็นนะฮะเอาบัดดีจ้าสวยๆด้วย
มีร้องเพลง Happy Birthday เป็น
ฝาก ฝากฝากฝากเอฟ
เป็น
ซี กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยสิ
แต่เล็กเกิดแก่
บัดดีจ้าสวยๆด้วย
ให้แม่ด้วยนะคะ
ทำสวยๆค่ะคนสวยน่ะ
ทำแรง ทำแรงหนู เอาฟ้า
ค่ะนะไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นผลรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนาะเลขหน้าสามตัวออกที่สี่สี่เก้า
แต่นี้ก็มี
แล้วก็ สามสองแปดส่วนเลขท้ายสามตัวของลอตเตอรี่เนาะออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกเก้าศูนย์ของแม่เพ็ญซื้อเก้าเก้าเก้ามันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ส่วนเลขท้ายสองตัว แปดเจ็ดเนาะแล้วก็ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวบนก็คือแปดเก้าแปดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะของเลขเขาฝากมา ให้วิ่งลูดมาที่สองกับสามหลุดนะคะบอเข่าเนาะสองบอมาสามบอมานะคะหลุดค่ะงวดที่แล้ว ส่วนของหลวงตา หนึ่งกับสองก็หลุดเหมือนกันนะคะบอมาเลย ของตาปากน้ำโพให้ห้ากับแปดมาที่แปดบนแปดล่างเนาะให้แปดแปดเลขออกแปดเก้ากับแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเนาะ ของตาปากน้ำโพเข้าตัววิ่งตัวลูดนะคะ เข้าที่แปดบนแปดล่างเนาะนี่ค่ะคำแพงนี่ให้แปดห้าแปดเลขออก แปดเก้าแปดนะคะ ของตาปากน้ำโพเนาะเสียดายแห้งค่ะ แปดห้าแปดเกือบสามตัวตรงเนาะ ข้างข้างตรงกลางจะเป็นห้าเลขออกเก้าโอ้เสียดาย อ่ะงวดนี้ขอให้แตกสามตัวตรงๆค่ะ ไปเบิ้งน้ำกันค่ะทีนี้ มาแล้ว งวดนี้ ของตาปากน้ำโพให้มา รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างห้ากับแปดนะคะ ชุดสามตัวบนห้าแปดห้าแล้วก็แปดห้าสองชุดสองตัวบนล่างห้าสองแปดสองห้าห้าแปดห้านะคะงวดนี้ให้ระวังเบิ้ลนะคะเพิ่นว่า งวดนี้ให้ระวังเบิ้ลเนาะตาปากน้ำโพ นี่ค่ะ วิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดชุดสามตัวบนห้าแปดห้าแปดห้าสองชุดสองตัวบนล่างห้าสองแปดสองห้าห้ากับแปดห้านะคะ อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังไปต่อนะคะ ของหลวงตาค่ะงวดนี้หลวงตาให้วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปดนะคะชุดสามตัวบนแปดเจ็ดแปดชุดอ่ามี มีแปดเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะสองตัวบนล่างมีเจ็ดแปดแปดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้า
ว่าอย่างนั้น
อันของหลวงตาก็ให้ ระวังเบิ้ลด้วยเช่นกันนะคะติดเบิ้ลไว้เพิ่นว่าเนาะ ของหลวงตางวดนี้วิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะคะสามตัวบนแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าสองตัวบนล่างเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดและแปดเก้านะคะ
แม่ไปเล่นข้างนอกไม่ดีนี่
นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ
ทำกัน ไปเล่นข้างนอก แม่เจอใครมาไปด้วย
อ่ะโอเคค่ะไปต่อนะคะ สุดท้ายมาเบิงของเขาฝากมางวดนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกกับเจ็ด ชุดเอ่อชุดสามตัวบนมีเจ็ดหกหกกับหกเจ็ดเจ็ด แล้วก็จับคู่ชุดสองตัวบนล่างก็จะมีหกหก หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะคะ นี่ค่ะเขาฝากมาก็ให้ติดเบิ้ลเหมือนกันเนาะคนว่า สามสำนักให้ติดเบิ้ลเหมือนกันหมดเลยเนาะ อ่ะ ผู้ใดมักตัวใดคู่ใดเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางให้เพื่อนๆใน อ่าช่องน้องคำแพง Channel ได้ เทียบเทียนใส่กันเด้อค่ะเนาะผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็ได้ ตัวเลขทุกตัวที่แม่เพนเอามานำเสนอให้ก็เพื่อไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเนาะแม่เพนกะได้ตัวเลขมาฝากแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ